มันเชย
นอกจากจะไปร่วมงานแถลงข่าวอาคาเดีย 2016 ในฐานะหัวเรือใหญ่แล้ว CEO แห่ง 411 Entertainment จำกัดหนุ่มกึ้ง เฉลิมชัย เพื่อนชายคนสนิทของนางเอกสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณยังเปิดโอกาสให้สื่อได้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวก่อนหน้านี้ ที่ลือกันให้แซดว่าหนุ่มกึ้ง เตรียมเทคโอเวอร์ช่องไทยทีวีของเจ๊ติ๋มพันธิพาสกุลชัย หลังอีกฝ่ายประสบปัญหาขาดทุนในยุคทีวีดิจิตอลซึ่งงานนี้หนุ่มกึ้งก็ไม่ขอเปิดเผยถึงรายละเอียด แต่ยอมรับว่ามีความสนใจต่อยอดธุรกิจในหลากหลายวงการ โดยเฉพาะภาพยนตร์ที่เจ้าตัวมีความสนใจเป็นพิเศษค่ะ
ไม่ครอบคลุมแค่เพียงแค่ music เพียงอย่างเดียว ก็อยากจะมีส่วนอื่นๆด้วย แต่ก็ลองดูแล้วกันว่าจะเป็นอะไรต่อไปครับ
แสดงว่ามีโอกาสและมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงที่ทางโฟร์วันจะไปจับ
ในเรื่องของเคเบิล
ก็
ทีวี
มีการ
ธุรกิจทีวี
ธุรกิจทีวี
คง ไม่ได้ระบุว่าเป็นอะไร แต่คงนอกจากอย่างผมมี passion ของผมก็คือเรื่องหนังนะครับก็เราก็มีการ
อืม
explore opportunity อยู่ไม่ใช่แค่ music เพียงอย่างเดียว คือผมก็ explore opportunity ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ใช่แค่ในไทยอย่างเดียว ก็มี partner ที่ต่างประเทศด้วยที่เราคุยคุยกันอยู่ แต่ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมในอนาคตเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ
แต่มีกระแสมาว่าเราเหมือนไปร่วมมือกับทางพี่ติ๋มอะค่ะเพื่อจะเหมือนแบบเทคโอเวอร์กันหรือร่วมจอยกันจริงไหมคะ
อ๋อ ยังครับยังครับยังไม่ได้ดีลนั้นยัง